เมื่อกี้สอนสูตร จี ดี พี ไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามาดูสูตร จี เอ็น พี กันบ้าง จี เอ็น พี คืออะไรเด็กๆโจทย์ มันคือ จี ดี พี ข้อแรกก่อน เพราะมันมีตัวเลขของคนไทยที่อยู่ในพื้นที่อยู่ แต่ N ตัวนี้โฟกัสที่อะไรตอบคุณครูแกงส้ม คนในชาติใช่ไหม ครูยกตัวอย่างเช่นคนไทยแบบนี้ เพราะนั้น จี ดี พี อ่ะมันจะต้องบวกกับ T คือคนไทยที่อยู่ต่างชาติแล้วส่งเงินกลับ ลบกับอะไรเด็กๆครับ จี ดี พี โฟกัสที่คนหรือพื้นที่ตอบครู ขอเสียงดัง จี ดี พี โฟกัสที่คนหรือพื้นที่ตอบครู และในพื้นที่นี้มีแค่คนไทยอย่างเดียวเปล่า มีคนต่างชาติไหม แต่ N เนี่ยโฟกัสที่คนอย่างเดียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องลบคนต่างชาติออก เพราะฉะนั้นสูตร จี เอ็น พี ก็คือ จี ดี พี บวกกับ T แล้วลบ F ครูคะ มันก็แอบจะยังจำไม่ได้นะคะครูขาเงยหน้าค่ะ หรือจำอย่างนี้ก็ได้ครับ จี ดี พี บวกกับไทยทำนอก แปลว่าอะไรครับเด็กๆตอบครูแกงส้ม คนไทยที่ทำไมเอ่ยทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วส่งเงินกลับ แล้วลบกับนอกทำไทย แปลว่าอะไรครับตอบครู คนต่างชาติที่ทำอยู่ในเมืองไทยแล้วลบออก เข้าใจไหมครับ ทันไหม นั่งตัวตรงเต็มบรรทัดในที่กำลังเรียนผ่านทางทีวีครับ นั่งตัวตรงเต็มบรรทัดครับ แล้วตอบพร้อมๆกันครับ อีกครั้งหนึ่ง จี ดี พี โฟกัสที่คนหรือพื้นที่ จี ดี พี โฟกัสที่คนหรือพื้นที่ แล้ว จี เอ็น พี โฟกัสที่คนหรือพื้นที่ โอเค ผ่านครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะครับผม ไปดูต่อข้อถัดมาข้อหก โจทย์ถามว่ารัฐบาลไทยประกาศใช้นโยบายช็อปช่วยชาติ โดยการนำใบเสร็จมาหักค่าลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นการดำเนินนโยบายประเภทใดเพื่อวัตถุประสงค์ใด โอเค เด็กๆนั่งตัวตรง เรื่องนี้ยากไหมในความคิดหนู ยากแน่นอน นั่งตัวตรงเต็มบรรทัด แล้วดูบนจอครับ